ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต กับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องโชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม ประจำเดือนธันวาคม และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงโดยรวม ไม่ใช่ดูดวงแบบส่วนตัว พลังงานไพ่ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณ100%แม่หมอจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่และจะส่งพลังงานบวกให้กับทุกคนค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่พลังความรักของชาวราศีสิงห์ค่อยๆ แข็งแรงขึ้น คุณจะได้ความสมดุลกลับมา เรื่องรักมีทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ หรือปิดจบเรื่องเก่าได้อย่างงดงาม คุณมีเสน่ห์มากขึ้น และดึงดูดความรักดีๆ เข้ามา ความรักจะค่อยๆ ดีขึ้นจากความกล้าหาญ ความอ่อนโยน และความมั่นคงในใจของคุณค่ะ มาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของชาวสิงห์ในแต่ละช่วงของเดือนธันวาคมกันค่ะ ช่วงต้นเดือน คุณอาจอยู่ในพลังงานของความคิดมาก สับสน ยังไม่แน่ใจในความรัก เหมือนมีบางอย่างที่ยังค้างคาใจ หรือยังไม่กล้าตัดสินใจ แต่พลังงานของไพ่ Queen of Pentacle บอกว่าคุณกำลังค่อยๆ มีความมั่นคงทางอารมณ์ขึ้น คุณจะเริ่มเห็นความจริง เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น คนที่เกี่ยวข้องกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรัก คนในครอบครัว เพื่อน เพื่อนร่วมงาน ต่างก็เห็นว่าคุณคือคนที่น่าอยู่ด้วย น่าดูแล ช่วงกลางเดือน คนรักของคุณหรือคนที่กำลังสนใจคุณ จะเริ่มสื่อสารมากขึ้น พูดตรงขึ้น และเปิดใจมากขึ้น คุณอาจได้รับข้อความดีๆ คำชม หรือมีใครบางคนเข้าหาจนทำให้ใจเต้นแรง พลังงานของไพ่ Justice บอกว่าความรักเริ่มกลับมาสมดุล ถ้ามีปัญหา ความเข้าใจผิด จะได้เคลียร์ใจกัน และโชคชะตาเริ่มหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้ความรักคืบหน้าเร็วขึ้น มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ หรือเปิดใจคุยกันอย่างไม่คาดคิด ช่วงปลายเดือน พลังงานของไพ่ The World ทำให้ปลายเดือนเป็นจุดที่ คุณได้รับบทสรุปที่ดีงาม ความรักจะชัดเจนมากขึ้น ทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้น และดึงดูดคนเข้าหาได้ง่ายขึ้นแบบไม่ต้องพยายาม ไพ่ Knight of Wands บ่งบอกถึงความรักที่ร้อนแรง ความสนใจที่เข้ามาแบบจริงใจ ความกังวล ความโดดเดี่ยวของคุณที่เคยมี จะถูกแทนที่ด้วยความรักความอบอุ่นจากคนบางคนค่ะ ปลายเดือนธันวาคมนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของความรักของคุณค่ะ ทั้งความมั่นคง ทิศทางที่ชัดเจนของความสัมพันธ์ และคุณจะมีความสุขกับเสน่ห์ของตัวคุณเองด้วยค่ะ เรามาดูความรักแบบเจาะลึกของแต่ละสถานะของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ว่าความสัมพันธ์จะพัฒนายังไง คนโสดชาวสิงห์ เดือนนี้คนโสดโดดเด่นมากค่ะ คุณดูมีคุณค่ามากขึ้น น่าดูแล น่าคบหา พลังงานไพ่ Queen of Pentacles บอกว่าคุณเสน่ห์แรง น่าดู น่าเข้าใกล้ เดือนนี้มีคนแอบสนใจคุณอยู่ และจะเริ่มกล้าเข้ามาหาคุณแบบชัดเจนขึ้น พลังงานของไพ่ Page of Cup คือสัญญาณของความรักครั้งใหม่ ความรู้สึกดีๆ ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น ไพ่ Wheel of Fortune บอกว่า จักรวาลกำลังหมุนพลังให้คุณ เจอกับคนถูกใจแบบไม่ได้คาดฝัน ความรักเปิดทางให้คุณแล้วค่ะ คนโสดชาวสิงห์ พวกคุณจะมีโอกาสเริ่มพูดคุย ได้สานต่อความรู้สึกดีต่อกัน คนที่เข้ามาในเดือนนี้มีทั้งความจริงใจ และความตั้งใจจริงให้กับคุณ เดือนนี้เสน่ห์คุณแรงมาก และมีโอกาสได้เริ่มความสัมพันธ์ที่สดใสอบอุ่นค่ะ คนมีคนคุย ในช่วงต้นเดือนอาจจะมีความลังเล ไม่ชัดเจน หรือยังไม่รู้ว่าควรไปต่อไหม แต่กลางเดือนความสัมพันธ์จะพุ่งขึ้นแบบเห็นได้ชัด เขาจะสื่อสารมากขึ้น กล้าพูด กล้าเปิดใจ ทำให้มีโอกาสได้เคลียร์ใจหรือคุยกันเรื่องสำคัญ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยตอนนี้ มีความพยายามมากขึ้น เพราะเขาเห็นความจริงใจของคุณด้วย พลังงานไพ่ Wheel of Fortune ทำให้ความสัมพันธ์ เริ่มขยับไปอีกขั้น ความสัมพันธ์มีความคืบหน้าแน่นอน บางคู่จะเริ่มคุยกันในระดับที่ลึกขึ้นจนเหมือนเป็นแฟน โดยไม่ต้องเอ่ยคำว่าแฟน เดือนนี้คือจุดสำคัญที่ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนจากความไม่ชัดเจนเป็นชัดเจนขึ้น แบบเห็นอนาคตเลยค่ะ คนมีคู่ ช่วงต้นเดือนอาจจะมีประเด็นเล็กๆ ที่ทำให้รู้สึกตันหรือกังวลในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่บอกว่า ให้ใจเย็นๆนะคะ ความรักจะค่อยๆ กลับมาสมดุล คุณและคนรักจะเริ่มเปิดใจรับฟังกันมากขึ้น ใส่ใจกันมากขึ้น พลังงานของไพ่ The World ทำให้ปลายเดือนเป็นช่วงปิดจบปัญหาเก่าๆ แล้วเริ่มอะไรดีๆ ร่วมกันคะ มีไพ่ Queen of Pentacles ที่แสดงถึงความมั่นคง ความดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ได้ร่วมกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในทุกวัน คุณทั้งสองจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม หลังผ่านเรื่องกังวลใจในช่วงต้นเดือนนี้คะ สรุปเดือนธันวาคมนี้ ความรักจะเดินไปในทิศทางที่ดีมาก มีความมั่นคง ความอบอุ่น และการวางแผนอนาคตร่วมกันคะ คนที่เลิกรากันไป ช่วงต้นเดือนอาจจะยังมีความคิดถึง ความสับสน หรือความรู้สึกที่ยังตัดไม่ขาดไพ่ Five of Pentacles ชี้ชัดว่า คุณหรือเขายังมีความเหงา ความรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปจากชีวิต ไพ่ Knight of Swords ขึ้นมา แปลว่า จะมีเกณฑ์การติดต่อกลับมาอย่างกระทันหันจากคนคนนั้นคะ คนที่คุณคิดถึงนั่นแหละค่ะ พลังงานไพ่ Wheel of Fortune โชคชะตาจะหมุนให้พวกคุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มีแนวโน้มสูงที่จะได้คุย ได้เคลียร์ หรือได้รับคำขอโทษ แน่นอนภายในเดือนนี้คะ ส่วนไพ่ The World บอกว่า เรื่องที่ค้างคาจะได้บทสรุป ไพ่ Strength ที่เป็นไพ่แทนตัวคุณชาวสิงห์ ไม่ว่าบทสรุปความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร อาจเป็นการคืนดีหรือการปิดจบ คุณจะรู้สึกแข็งแรงขึ้นและมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ไพ่สรุปประจำเดือนธันวาคม Strength ที่เป็นสัญลักษณ์ของราศีสิงห์ ไพ่ Strength บอกว่า คุณจะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ คุณจะได้รับความรักที่มั่นคง อบอุ่น ความสัมพันธ์จะเข้มแข็งขึ้น และคุณจะเป็นตัวของตัวเองอย่างสง่างาม มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น เสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนที่จริงใจ และเคารพคุณค่าของคุณเข้ามาแบบไม่ต้องพยายามเลยค่ะ หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ